นี่ โอ้
หืม
โห น่าเฮียเลย
เฮ้ยแต่สีสวย
เออเขาขอลิฟต์หน่อย
ดูดิเห็นว่าสีสวย
เขาบอกว่าไงอ่ะ
เฮ้ยเขาทะเลาะกันแล้ว
มึงพี่เช็คกันเลยมันต้องวงกลมไหมใช่เหรอ
อันนี้อันนี้ อันนี้ปกติก่อน
อ๋อนี่โอเค
พี่เซนมาเร็ว เฮ้ย
โอ้แล้วกูสีฟ้าคนเดียวพี่เซน
มาดิ เข้ามาอีกเข้ามาอีก
พี่เซนเข้ามาให้มัน หนูมีคนเดียวในสีนี้สีดำสีฟ้า
เออ
เขาไม่อีกใครอ่ะโอเค
ไม่รู้อ่ะ
เขาทำท่าไงเขามาเอียงปะ
ไม่รู้อ่ะ เอียงไหมเอียงไปทางนี้
หมุนไหม
เอียงแบบที่เขาเล่นกัน
มันต้องมันต้อง ออกออกกล้องใช่ปะ
เออ
ทำไงทำไง
เอียงซ้ายเอียงซ้ายหนึ่ง
ต้องอย่างงี้ป่ะซ้ายแขนป่ะ
หนึ่งสองสาม
เอียง เอาไม่บอกว่าเอียงยังไงวะ
แค่นี้
ได้เหรอ เอียงไปไหนเอียงไปไหน
แค่นี้แค่นี้
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วนี่นะคะ
จะไม่ลงได้ประมาณ
นี่นะคะมีใครอยู่ข้างหลัง
กูกูอยู่ไหน
ช่วยด้วย ใกล้ตายแล้ว
พยายามไม่ลงน้ำหนัก
โอ้ทั้งกามเทที่น่าเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดมาเคยได้ลง
อะไร
นี่ค่ะเละแล้วค่ะ คือกล้องเปื้อนฝุ่นมาก เอาศูนย์จุดห้าศูนย์จุดห้า เนย อูอีอาอูอีอีอาอูยาอูอีอา อูอีอาอูอีอา อูอาอูอีอีอาอูอาเดินไปสวยมากทุกคน วันนี้เรามาที่ พัทยานะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> อย่าช็อต feel ค่ะ
กูจะไปพัทยาดีวะ street art street art พัทยาค่ะ
พี่อา พี่อาพัทยานะคะ นี่นะคะ ส่งสาวสิพาไปไหน
ไปไหนวะ
ไปนั่งบน ไป เอ่อ อุ้ยท้องฟ้าสวยมากอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอุ้ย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 
ฟ้าสวยมาก
อย่าเล่นแป้งนะอย่าเล่นแป้งอย่าเล่นแป้งอย่าเล่นแป้งนะอย่าเล่นแป้งขอความร่วมมืออย่าเล่นแป้งฮะอย่าปะแป้งตำรวจ
โอ้ยอย่าเล่นแป้งตำรวจเละหมดแล้วนะคะเล่นแป้ง อะไรวะ ฟ้าสวยมากเลยค่ะทุกคนวู้ วู้ดูดิ นี่นะคะฟ้าสวยมากค่ะ เล่นน้ำเสร็จก็มาวิ่งกันต่อเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ โอ้ยเหี้ยลื่น
พี่เชนพี่เชน ลูกชิ้นลูกชิ้น อร่อยร้อนอร่อย
อันนี้หมา เอ้ยไม่ใช่อันนู้นหมาค่ะ อันนี้เพื่อนเรา อะไรนะ
ผักคอยเท
อร่อยไหมคะ
อร่อยปะเอออันนี้มันร้อน
ข้าวของอร่อย เอาไปเจงไปกินของเพื่อนอีก
ๆอ่ะร้อนร้อนอร่อย
ไม่หายมาก่อน
แป๊บนึงนะขอถ่ายก่อน
โอ้โหแบบ
เฮ้ยมีนกบินด้วยค่ะทุกคน กูกลับมาทำ YouTube แล้วนะทุกคน แต่ วิดีโอค่ะ
อืมสภาอุว่า แน่
จริง เคยกินไหม
นี่คือ
กินให้หมด
เล่นเสร็จแล้วก็หมดพลังแล้วนะคะ
ไปกินอะไรมาข้าวไข่เจียวเหรอ
ข้าวไข่เจียวกับลูกชิ้น
อุ้ยหน้าใสมาก
ซะด้วย เคยกินอะไรมาเนย
อืม
โอ้บ้านกู
นี่ไงที่เหลือๆนะ
เอา
อ้าว
เหลือ
อุ้ยสวยอินเนอร์สวยมาก
แซ่บบอ
อุ้ยดูดิ
ไม่ต้องถ่ายกูนะกูสภาพอุ
ต้องฟรีแล้วไหม
ตัวจูตัวเจอ
ต้องฟรีแล้วไหม
มาสแกนได้ไหม
สแกนดิ
แล้วสแกนเลยสแกนเลย
สแกนดิสแกนสแกนคืออะไร
โอ้โหไม่ได้ติ๊กต็อกอ่ะ
โอ้โหอ่ะสแกนได้ไหม
ไอ้เหี้ยไม่รู้จัก
อีแอนสแกนได้ไหม
โอ้โอนไปแล้วหกเจ็ด ร้อยอะไร
อีคีมสแกนดิ
โอนแล้วหกเจ็ด
อีคีมสแกน
ร้อยหกเจ็ดร้อยหกเจ็ด ร้อยหกสิบหกจุดหก
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย โอ้ย
นั่งผ่านหมดตังค์ละ
ทำไมเพื่อนจนขนาดนี้
แม่ชวนปาลูปาลูปาเยลูปาลูพยายามจะเป็นเจนซี
เย้
สวยมาก
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีฮะ
ไอ้บูบาอุ้ยโทษไหม
เจ็บไหม
แล้ววันนี้เราโดนรวบแล้วนะคะ ทุกคน
เอาก็หนึ่งหกเจ็ดไง
ตำรวจมารับเรา
เฮียโดนลวก
วีอาร์สาวกำลังจะไปปะแป้ง
มึงแว่นกูพาไปปะ
ไม่
แบบแม่ง
เออปะแป้งเอเอนะคะทำไมตายเอเป็นแบบนั้นนะ ปะจินด้วยปะจินอะ เล็กด้วย
แม่มอมมาก
นี่นะคะแม่ทำภารกิจสำเร็จ
ใช่ซื้ออะไรในนั้นอะเออไม่แพง
เฮ้ยก็ไม่แพงนะ
ได้แล้วเว้ย
ทำไมที่นี่ไม่มี
ฮาร์ดใส่แว่นปะ
ไม่รู้แถวบ้านกูไม่มี
จริงไหม
ตั้งใจดูมากเฮียยิ่งกว่าตั้งใจเรียนอีกนะคะ ตรงจอนั้นอะ
เหรอ
เออ
นี่คือ react ของเจ้าของบ้านที่โดนบังคับให้ดูบัตร <laughs> จากบีอาร์สาวสองคน
เพื่อน เนยบอกว่ากูคิดดูคิดผิดที่มาให้มันมานอนด้วยวะ
กูไม่ได้มันนอน อันนี้ทำไมมาอยู่ด้วยกันนะ
ไม่มีคนไปส่ง
อุ้ย นี่ก็ไม่ยอมกลับบ้านนู่นนะ ไม่ยอมกลับเหมือนกัน
บ้านอยู่ใกล้แต่ไม่กลับ
วันนี้เรามาตี้ วันนี้เรามาตี้ดู Buzzing Thailand กันนะคะ
เป็นไงเพื่อนอะไรปะ
ไหนดูดิ
สามเก้าบาท แพงแบบ
นี่คือเจ้าของบ้านที่ต้องยืนดูบัสกับพวกกูนะคะ
ไม่รู้ตั้งแต่เข้าบ้านอะ
นอนได้ปะ
แต่ใครวะ
มึงวางแล้วเหรอตายครีม
ได้
เออ มึง
อ้าว